สบายดี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายบี วันนี้ก็จะพาไป Reaction The WOW LAOS Season หนึ่ง เฟ้นหาว่าไผที่ได้เป็น The WOW LAOS คนแรกของประเทศลาว ดูผ่านมา สี่ อี พี นะคะ ก็คือสนุกมาก แต่ว่าเขาค่อนข้างเน้นขายดราม่าเนอะ แต่เราก็รู้สึกว่า เออ มันก็สนุกดี มีความเป็นเส้นลายของเขา ซึ่งเราก็ love ตรงนี้นะคะ อ๋อหวังว่าซีซั่นห้า เออ หวังว่า อี พี นี้เนี่ยจะมีความตื่นเต้นอะไรมากขึ้น เพิ่มอะไรขึ้นมามากขึ้นนะคะ อี พี ห้า นะคะ อันนี้ขอพูด พูดภาพ ภาพรวมก่อนนะ ภาพรวมคือ ไม่ชอบการตัดสินแบบนี้ อ่ะ อย่างหนึ่งเลยนะ คือ เป็นการแข่งขันทีม แต่ไม่มีรูปทีม แล้วก็การเอาสีมาสาดอะไรเงี้ย มันเหมือน The Face เหมือน Masterclass อะไรเงี้ย ที่ตอนขาย Maybelline ที่เป็นแป้งอะไรเงี้ย ที่ตัว ที่กวางชนะเพราะแป้ง เอ่อ น้ำสะ เอ่อ สีสาดเข้าตา เข้าใจได้ มันแคมเปญอะไรพวกนี้มันเอามาซ้ำๆกันได้ เพราะว่า The Face The Face เองอาจจะไปยืม American Next Top Model หรือ The Face ต้นฉบับมาก็ได้ในการทำแคมเปญเนาะ หรือการทำ Masterclass อะไรเงี้ย ซึ่งมัน มันหยิบยืมกันได้ แต่ทีเนี้ยรู้สึกว่าซีนที่เขาใช้อ่ะ พยายาม พยายามจะให้มีซีนคล้ายกับ The Face เกิน ซึ่งอันเนี้ยไม่โอเค คือ ยูมีลายเส้นของยู ยูไม่ต้องมาตาม The Face เลย เพราะว่ามันสนุกอยู่แล้ว แล้วก็ อี พี นี้ไม่ชอบตุ๊กตาอย่างหนึ่ง แล้วก็ไม่ชอบทีมแองเจิลนุถาใช่ไหมฉันจะเป็นตัวแฟนคลับ ออกตัวเป็นแฟนคลับแองเจิลนุถานะ น้องไม่ยอมรับความผิดตัวเอง น้องเดินไม่ดีจริงๆ เดินพลาดมาก แล้วที่เหี้ยที่สุดอะ ยีป้าที่รอรับลูกอะ ชุดรับลูกอะ ยังเดินดูดีกว่าน้องตุ๊กตาอีก น้องตุ๊กตานะ ตุ๊กตาไม่มีพลัง inner ไม่มี เดินไม่ตรง บุคลิกไม่ผ่าน เดินหลังค่อม เดินโก่งไปข้างหน้า เอาอีกไหม นี่จะมองว่าที่เลดี้ด่า เลดี้ย้ำ เลดี้ทำอะ เพราะเลดี้รักนะ อืม ที่เคี่ยนขนาดนั้นนะ คือเขารักนะเนี่ย ถ้าเขาไม่รักเขาก็ปล่อยผ่านให้มึงเดินอย่างนั้นแหละ แล้วก็จบไป แล้วก็ให้มึงพังพังพังต่อไป ก็ได้ถูกปะ เขาก็ปล่อยให้มึงเดินพังๆต่อก็ได้ ก็งงว่าทำไมถึงแบบมาเจ้าคิดเจ้าแค้นขนาดนั้น เข้าใจรายการต้องการดราม่า แต่ดราม่าที่มาปุ๊บพุทธะคือตลกเลย เข้าใจปะ มายืนให้เขาด่าฟรี ลูกมึงพัง เข้าใจปะ ลูกยูอะพัง เออ แล้วเขาอุตส่าห์สอนให้ลูกยูดี เป็นไงล่ะ มาถึงก็โดนด่ายับเลยค่ะ สมควรนะคะ อันดับแรกเลยของเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นของ อี พี นี้เนี่ย หนึ่ง กฎเหนือธรรมชาติ เอา เออ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งคือใคร ฉันนึกว่า ฉันนึกหน้าไม่ออก น้ำผึ้งสละสิทธิ์ ก็ให้คนกลับมาแทน make sense เข้าใจได้ เพราะว่ามันก็ต้องมีตามจำนวนคนที่ถูก ที่ยังอยู่เนาะ อ่ะ เอาน้อยกลับมา ทีเนี้ยน้อยอยู่ทีมเลดี้ แต่กติกาตอนแข่งแคมเปญ ทำไมถึงให้มีการกติกาเกิดขึ้นว่า เฮ้ย สามารถเลือกทีมได้ อ๋อ คือ คือกลับมาแล้วไม่มีทีม อยู่ทีมไหนก็ได้อย่างนี้เหรอ มันก็เลยเกิดสิ่งที่ฉันในหัวคือ น้อย อีงูพิษ มึงอีอสรพิษ อีเลี้ยงไม่เชื่อง คือโทษ โทษว่าเลดี้ในในรอบที่เขาตกรอบอะโทษว่าเลดี้เลือกรูปที่มัน เขาอยู่ข้างหลังโซฟาเลยดูไม่สวย มึงไม่มีอะไรสวยเลยในตั้งแต่มึงแข่งมาเนี่ย เข้าใจความหมายปะเดินก็ไม่สวย inner ก็ไม่มี ถามว่าถ่ายรูปรอบล่าสุดสวยเหรอ ไม่ ไม่สวยเลย เพียงแต่ว่าเออคนที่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 รอบรอบเนี้ยที่แย่ที่สุดอะอืม ฉันเห็นด้วยว่าแย่จริง ๆ แต่มันโทษน้องไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจปะเพราะว่ามันเห็นชัดว่ามึงทีมงานที่อยู่สองฝั่งอะศาสตร์ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเลดี้ก็บอกแล้วมีทั้งสูงทั้งต่ำถูกปะคือมึงมึงไม่สามารถอ้างข้อนี้ได้เลยกรรมการเหมือนกัน มึงไม่สามารถจะพูดได้เลยเต็มปากว่าเลดี้เลดี้อะไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวหรือว่าสั่งการไม่ดี manage ไม่ดี พูดไม่ได้ เพราะมันเป็นความมันเป็น mistake ของทีมงาน ไม่ใช่ของเลดี้เลดี้ไม่สามารถ control การศาสตร์ได้ เข้าใจไหมเออ คือถ้าเขาศาสตร์เองได้แล้วมันเป็นภาพเป็นน่ะเมิดนั่นคือการบอกว่าเขา manage ไม่ดีด่าเขาได้เต็มๆกรรมการก็คนที่ชื่อ mentor ไก่อะฉันเรียก mentor ไก่แล้วกัน mentor ไก่ดีขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น แต่ mentor ที่เป็นผู้ชายมา sense ในแฟชั่นฉันให้ศูนย์รายการแฟชั่น scope บอกอยู่ว่าหานางแบบแฟชั่นจ๋าๆแต่เอาคนที่ไม่มี sense แฟชั่นมาตัดสินฮัลโหลเอาเอาเอาเยไก่มานั่งคนเดียวก็ได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะเขาดูมีความเปิดกว้างแล้วก็ดูมีประสบการณ์มากกว่า ดูน่าเชื่อถือมากกว่า การที่อ่ายูทุบทุบทุบแบบว่ารายการอ่ะทุบแต่ทีมเลดี้อ่ะคือฉันลิงก์ถึงตอนอ่าพี่คริสอืมตอน อี พี สองเออในตอนซีซั่นสองของ The Face ว่าทุบแต่ทีมทีมคริสแต่ของไทยอ่ะของเราอ่ะการทุบอ่ะมันเกิดจาก mentor ทะเลาะกันและทุบกันเอง มัน make sense แต่อันเนี้ยรายการพยายามดึงและทุบทีมเดียว เข้าใจความหมายปะเพราะตอนทีมเลดี้เหลือสามก็ไม่ได้มีกฎอะไรให้ทีมเลดี้กลับมา แต่พอมีกฎว่าทีมนุถาออกคือน้ำผึ้งออกยูดึงน้อยกลับมาและให้น้อยมีกฎที่ว่าเลือกทีมได้และไปอยู่ทีมแองเจิลนุถาเป็นสี่สี่สามฉันก็แบบเฮียมึงตั้งใจเกิน มึงคือพล็อตที่แบบทุเรศมาก คือมึงมึงตั้งใจซึ่งจะเพื่อตั้งใจดราม่าตั้งใจทุบ อืม ฉันก็แบบ เอออ่ะแล้วพูดพูดถึงองค์ประกอบอื่น อาทิเช่น makeup ฉันงงว่า makeup อะรอบเนี้ยทุกคนอะสวยกว่าตอนที่ใช้คำว่า makeover ก่อนเข้ารายการคำว่า makeover มันต้องสวยมากๆ มันต้องแบบเป็นลุคจำแต่มึงลุคจำที่เกิดขึ้นในรายการอะมึงแสงทุเรศมากแสงคือเลวมาก แล้วก็น้องทุกคนไม่มีใครรอดสักคน หน้าเทาเฉดดำ โดยเฉพาะน้องตุ๊กที่บอกว่าต้องการให้เวียดมากๆ มึง การที่ weird มากๆอ่ะไม่จำเป็นต้องให้น้องกลายเป็นผีปอบขนาดนั้นเข้าใจป่ะ คือแกงขั้นสุดมาก คือทีม edit คือควรไล่ออก แล้วก็รอบนี้ฉันจะบอกเลยนะว่า makeup ของแองเอ่อ ทั้งแองเจิลทั้งสามคน อันนี้ไม่รู้นะว่าสไตลิสต์หรือแบบว่า makeup artist ของแต่ละทีมอ่ะเป็นคนเดียวกันไหม แล้วก็การแต่งหน้าแต่ละลุคอ่ะ คือตัวแองเจิลจะส่ง reference ให้หรือทีมงานเป็นคนออกแบบ ถ้าทีมงานออกแบบบอกเลยว่าแองเจิลเบลรอบนี้ก็คืออีกนิดนึงโรงพยาบาลค่ะ เอาชุดรัดมารัดไปได้เลย คือมันไม่ได้ คือเขาเป็นคนตาดุแล้วก็อยู่แบบเฉดให้เขาดำแล้วฟูแบบเป็นพังร็อกอะไรขนาดนั้นคือแบบมึงมัน มันเหมือนคนบ้ามากๆ คือมันไม่ได้ คือเขาเป็นคนสวยอะแต่แบบมึงทำให้เขาเป็นคนบ้า คือแบบไม่ควรปะ ในขณะที่อาของเลดี้อะก็คือสไตล์เดิม แต่งหน้าเหมือนเดิมเลย ฉันก็อืมเฉยๆ ของนูถาก็คือเดิมๆสวยแต่แค่โอเคผมมีความแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อาจมีความเรียบปาดลงสวยสองคนนั้นอะฉันโอเค แต่ของเบลอะ คือคิดอะไรอยู่ทั้งหมดทั้งมวลนะฉันบอกเลยว่า อี พี เนี้ยฉันให้ Lady เป็น Angel ที่เป็นครูจริงๆ คือเคี่ยนักเรียนสอนจริงจังๆแล้วไม่ปล่อยผ่าน อยากให้น้องได้ดี อันนี้ฉันบอกเลยฉันชมนางนางคือ เอ็ม วี พี ของ อี พี นี้เลย ด่าจริง ด่าตรง แล้วก็ไม่ด่าแรงด้วย กูงงมากว่าผมมาร้องห่มร้องห่มร้องไห้ นี่แรงแล้วเหรอ อันนี้คือนี่คือแรงแล้วเหรอ แล้วตอนสุดท้ายที่ที่เป็นห้องดำมีการมายิงคนละอุ้ยทีมเลดี้ออก มึงไม่ได้เก่งไง อะไรกันวะที่แบบต้องมั่นในขณะที่ตัวเองทำไม่ได้ดีอะไอ้เหี้ยกูตลกชิบหาย ก็คงต้องรอดู อี พี ต่อไปว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไง เลดี้จะโดนทุบอีกหรือเปล่า และท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบการ recap หรือการ react ของยายนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาพูดคุยกันได้ มาพูดมาถกมาเถียงกันได้นะคะ ว่าเออยายประเด็นเนี้ยยายพูดไม่ถูก อันเนี้ยเกินไปยายมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มาพูดมาพูดมามามาคุยกันได้มา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะจ๊ะ